สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ ว่าความรักของชาวราศีธนูจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดวงความรักของชาวราศีธนูกันดีกว่านะครับว่าในเดือนสิงหาคม อี พี หลังเนี่ยจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Magician นะครับไพ่ใบนี้เป็นเสมือนกับคนรักของคุณเนี่ยนะครับเหมือนกับเขารู้แหละว่าคุณเนี่ยเริ่มทำสิ่งต่างๆจนทนไม่ไหวแล้วว่า ทำสิ่งต่างๆหมายความว่าเริ่มทำดีกับเขามาตั้งมากมายจนบอกตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องพอแล้วนะบอกตัวเองว่าต้องหยุดละ เพราะ The Magician หมายความว่าความรักที่คุณให้เขาไปเนี่ยเหมือนกับได้ความเจ็บปวดกลับมาเห็นไหมครับเป็นนักมายากลที่เหมือนกับทำสิ่งต่างๆเพื่อคนที่รักให้คนที่เรารักเนี่ยมีความสุขให้เขายิ้มได้คอยช่วยเหลือเขาคอยดูแลเขา ใครหลายคนเลยเหมือนกับไพ่ใบนี้บอกชาวราศีธนูท่านว่าเหมือนคุณทำทุกวิถีทางแล้วเพื่อให้คนที่คุณรักเนี่ยเข้าใจว่าคุณเนี่ยรักและต้องการเขาอยากคบกับเขาแบบไหนนะครับอยากทำดีเขาเนี่ยเพื่อให้มีความสุขด้วยกันให้มีสิ่งร่วมกันนะหรือให้เห็นตัวตนของเราเห็นคุณค่าเรานะครับหรือชอบเราหรือบอกว่ารักเราหรือเหมือนกับแคร์เราบ้างอะแต่เหมือนกับสิ่งที่คุณได้กลับมาเหมือนกับดาบเล่มหนึ่งที่ถือไว้ในมือนั่นหมายถึงว่าความเจ็บปวดที่คุณได้กลับมาหรืออาจจะเป็นเหมือนกับทำอะไรไปแล้วเหมือนกับมันกลายเป็นว่าเขาเนี่ยทำร้ายเรากลับทำดีกับเขาแทบตายสุดท้ายเขาทำร้ายเราอะเหมือนเรารักเขาดีกับเขาแต่เขากลับทำร้ายเราใครหลายคนรู้สึกแบบนี้เลย ก็เลยเหมือนกับทำนายว่า Magician ใบนี้หมายความว่าชาวราศีทุกท่านเนี่ยเริ่มบอกตัวเองแล้วว่าต้องลืมเรื่องราวที่ผ่านนะนะครับแม้ว่ามันจะต้องเจ็บแม้มันต้องเสียใจแม้ว่าต้องทรมานนะแม้ว่าจะรักเขาอยู่นะครับถ้วยหนึ่งเห็นไหมครับ แม้ว่าจะคิดถึงเขาอยู่แม้ว่าจะดูแลอยากจะห่วงใยเขาอยู่แบบนี้ต่อไปอ่ะแต่เหมือนกับต้องบอกตัวเองว่าต้องพอแล้วบอกตัวเองต้องลืมเรื่องราวที่ผ่านแล้วบอกตัวเองว่าต้องหยุดแล้ว เพราะเหมือนกับเราเจ็บจนทนไม่ไหวอ่ะหัวใจถูกทำร้ายก็มีทั้งทั้งที่ยังรักนะครับทั้งที่ยังเหมือนกับคิดถึงเขาไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงเขานะ ยังห่วงใยเขาอยู่ด้วยซ้ำยังรักเขาอยู่ด้วยซ้ำแต่มันเจ็บจนเหมือนกับต้องบอกตัวเองว่าต้องพอแล้ว เพราะไพ่ใบต่อมาทำนายว่าหกไม้เท้าครับใครหลายคนอยากจะไปต่อไหมแน่นอนครับอยากจะไปต่ออยากจะดึงเขากลับคืนมาอยากจะไปตามรักคืนสู่หัวใจ หกไม้เท้าเป็นเสมือนกับการเดินทางการเหมือนกับเดินทางไปทำสิ่งต่างดีๆร่วมกันน่ะ ฉันหกไม้เท้าหมายความว่าชาวราศีทุกท่านเนี่ยคุณอาจจะเหมือนกับช่วยเหลือเขามาเยอะมากๆเลยนะที่ผ่านมาอาจจะเหมือนกับเคยร่วมเดินทางกันมาให้เขามีความสุขเขาอยากได้อะไรเราก็หามาให้เขาอยากได้อะไรต้องการอะไรนะครับอยากได้สิ่งไหนเนี่ยเราแทบจะหาเขาทุกอย่างเลยทำเพื่อเธอทุกอย่างเลยยอมเหน็ดเหนื่อยยอมพายเรือเห็นไหมครับ ยอมพายเรือยอมอดทนเพื่อเขาเพื่อเขามีความสุขอะยอมลำบากใครหลายคนยอมเป็นหนี้ยอมลำบากยอมให้ตัวเองเจ็บเพื่อคนที่เรารักยิ้มได้ก็เพียงพอแล้วอะ ก็เลยทำนายว่าหกไม้เท้าไปนี่หมายความว่าตอนนี้ชาวราศีทุกท่านเนี่ยก็ยังอยากจะรักเขาต่อไปนั่นแหละก็อยากจะทำสิ่งนี้ให้เขาต่อไปนั่นแหละแต่เหมือนกับทำไปเท่าไหร่เนี่ย สุดท้ายก็ได้ความเจ็บปวดกลับคืนมาหรือทำไปเท่าไหร่สุดท้ายเขาก็เหมือนกับเขารู้แหละว่าเราดีกับเขานะเขารู้หกไม้เท้าเห็นไหมครับเขารู้ว่าเราทำเพื่อเขานะเขารู้ว่าเราอดทนเพื่อเขานะเขารู้เรารักเขาดีกับเขานะ แต่เห็นไหมครับ Magician แต่เขากลับไม่รัก แต่เขากลับไม่ต้องการมัน แต่เขาต้องการแค่ความดีของคุณ ต้องการคุณทำดีเขาต่อไปอ่ะ แต่ดีแค่ไหนเขาก็ไม่รักอ่ะ ฉันไพ่ใบนี้ก็เลยเหมือนกับชาวราศีทุกท่านอยากจะถามคนที่คุณรักว่าต้องดีแค่ไหนนะ เธอถึงจะเห็นคุณค่า ต้องดีแค่ไหนต้องทำแค่ไหนนะ เธอถึงจะเห็นความพยายามอ่ะ เพราะเหมือนกับบทหัวใจเนี่ย เราทำให้เขาหมดแล้ว หมดหัวใจหมดทุกวิถีทาง ให้ทุกวิถีทางแล้ว เพื่อทำทุกอย่างแล้วอะ ไพ่ใบนี้ก็เลยเหมือนกับขอบคุณนะ ที่ครั้งหนึ่ง เคยร่วมเดินทาง ขอบคุณนะที่ครั้งเราเคยรักกันน่ะ ขอบคุณนะที่เราเคยร่วมเดินทางด้วยกัน เคยมีสิ่งร่วมกันมา ครั้งนึงเราเคยรักกัน ครั้งนึงเราเคยคบกัน ครั้งนึงเราเคยร่วมเดินทางกันเนี่ย มันก็ดีแค่ไหนแล้ว ก็เลยทำนายว่าไพ่ใบนี้เหมือนกับไพ่สิบดาบครับ มันเจ็บ มันเจ็บตรงที่เหมือนกับสิบดาบอะ พอราศีของท่านเนี่ยตัดสินใจว่าจะพอนะ หรือหยุดนะ หรือใครหลายคนอาจจะเหมือนกับเจ็บจนทนไม่ไหวอะ สิบดาบหมายความว่าร่างกายเนี่ยถูกดาบหลายๆเล่มปักอะ มันเจ็บจนเหมือนกับไม่เหลือที่ว่างสักกี่แผลแล้ว แต่เขามักจะเป็นเหมือนกับสิบดาบ เอาดอกไม้มาหาคุณตอนที่คุณนอนแล้วอะ ตอนที่คุณนอนร้องไห้ ตอนที่คุณหยุดแล้วอะ มักจะกลับมาเอาดอกไม้มาให้เรา นะครับ กลับมากลับมาถามไถ่เราว่าเราเป็นยังไงบ้างนะครับ กลับมารู้ว่าวิธีว่าต้องพูดยังไง ต้องบอกยังไงเนี่ย เพื่อให้เราเชื่อเขา เพื่อให้รักเขา เพื่อให้เราเนี่ยทำดีเขาต่อไปอะ ก็เลยทำให้ว่าชาวราศีท่านในทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบเนี้ย เหมือนคนรักของคุณเนี่ยเขารู้นะครับว่าเขาต้องพูดยังไง ต้องทำยังไงเนี่ย เขาถึงจะได้ความรักได้การดูแลจากคุณ ได้รักได้หัวใจของคุณ แล้วทำให้ชาวราศีท่านเนี่ยเหมือนกับยังดูแลเขาต่อยังห่วงใยเขาต่อยังทนเจ็บกับเขาต่อไปอ่ะ มันก็เลยเหมือนกับไพ่สิบดาบบอกชาวราศีท่านว่าเหมือนกับคุณอยากจะบอกคนที่คุณรักว่าหยุดสักทีได้ไหมแววตาที่เธอเคยใช้อ่ะเห็นไหมครับ ขอหัวใจของเราคืนขอความรักของเราคืนน่ะถ้อยคำที่เหมือนกับเขาต้องมาพูดแบบซ้ำๆถ้อยคำเดิมๆที่เขามาบอกเราเนี่ยเราไม่อยากจะฟังอีกต่อไปแล้วอ่ะสิบดาบไม่ได้หมายความว่าอยากเป็นคนรักอย่ามาบอกว่ารักกันถ้าหากไม่รักอ่ะอย่าบอกว่าเหมือนกับอยากให้เรากลับไปนะครับอย่ามาห่วงใยกันน่ะถ้าเกิดไม่คิดจะรักกันน่ะเพราะไพ่สิบดาบหมายความมันเจ็บเกินกว่าจะทนไหวแล้วมันเจ็บจนพอแล้วว่ากับสิ่งที่เหมือนกับเขาพูดเดิมๆคำพูดเดิมๆคำเจ็บซ้ำๆที่เหมือนกับมันย้ำว่าเราต้องเจ็บเหมือนเดิมอ่ะ สิบดาบก็เลยหมายความว่าชาวราศีท่านควรจะบอกคนที่คุณรักว่า หัวใจของเราเนี่ยไม่เหลือที่ว่างอีกสักกี่แผลแล้วนะมันเจ็บจนไม่ไหวแล้วมันเจ็บจนพอแล้วนะที่เหมือนกับหนังเรื่องเก่าๆฉากเดิมๆนะครับพอทำดีสุดท้ายเนี่ยเขาก็ต้องการแค่เราทำดีกับเขาต้องการให้เขารักเขาต่อไปแต่เขาล่ะเคยแคร์เราบ้างไหมเคยรักเราบ้างหรือเปล่าเคยต้องการเราบ้างไหมหรือเห็นเราบ้างไหมในสายตา ก็ทำให้ไพ่สิบดาบใบนี้หมายความว่าคนรักของชาวราศีท่านเนี่ยไม่ว่าจะเลิกลาไปนานแค่ไหนก็ตามมักจะกลับมาเป็นคนดีนาทีสุดท้ายอ่ะมักจะเอาดอกไม้มาให้คุณมาบอกว่ารักคุณมาทำเป็นดีเนี่ยในนาทีที่สายเกินไปอ่ะแต่ล้านนาทีที่คุณทำดีกับเขาล้านนาทีที่คุณรักเขาพยายามพายเรือให้เขาพยายามช่วยเหลือเขาเรื่องงานงานการเงิน จับหนุน support เดินทางมากับเขาเนี่ยเขากลับมองข้ามไปเขากลับไม่มองสิ่งอื่นมากกว่า แคร์คนอื่นมากกว่านะครับล้านนาทีที่มีเธอไม่เคยใส่ใจอะวันที่เราเจ็บปวดวันที่เรามีน้ำตาที่เราเสียใจเนี่ยเขากลับไปอยู่กับคนอื่นเขากลับไปหาใครอะมันก็เลยเหมือนกับไพ่สิบดาบหมายความว่าเราเจ็บไปแล้วร้องไห้ไปแล้วเนี่ยเขาเพิ่งกลับมาเป็นคนดีกลับมารักกลับมาต้องการเราเนี่ยในนาทีสุดท้ายนั่นเอง ฉันไพ่ใบต่อมาทำนายแบบนี้นะครับไพ่ Four of Pentacles หรือไพ่สี่เหรียญ ทำนายว่าคนรักของชาวราศีธนูท่านถ้าเกิดคุณไม่ได้บล็อกกันนะจะมีการกลับมาพูดคุยเริ่มจากการติดต่ออาจจะมีการกลับมาขอหยิบยืมสิ่งดีๆกลับมาขอดอกไม้กลับมาขอความรักจากคุณขอคุณค่าจากคุณขอการดูแลอยากจะกลับมาคุยกับคุณเริ่มจากแบบนี้ก่อนเลยอาจจะเป็นการกลับมายืมเงินด้วยซ้ำเพราะสี่เหรียญจะเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเขาแอบมองผู้หญิงคนที่เขารักเห็นไหมครับก็คือแอบมองชาวราศีธนูท่านนั่นแหละ ก็เลยทำนายว่ามีการแอบมองแอบส่งเขารู้ชาวราศีธนูหลายๆท่านเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้ต่อให้เขาทำร้ายคุณทำร้ายบ้านหลังนี้พังแค่ไหนหรือไม่กลับไปเป็นครอบครัวกับคุณเนี่ย คุณก็ยังนั่งอยู่ตรงนี้คุณก็ยังรักเขาอะคุณก็ยังจะเหมือนกับคนที่เหมือนกับยังรักอยู่ไหมยังรักอยู่แล้วอะยังห่วงใยเขาอยู่แล้วอะมันห้ามตัวเองไม่ให้รักเขาไม่ได้มันห้ามตัวเองไม่ให้ห่วงใยเขาไม่ได้อะแต่มันเจ็บเห็นไหมครับมันเจ็บจนเหมือนกับพอแล้วอะเพราะตรงที่เหมือนกับไพ่ Tower ครับ มันเจ็บตรงที่ไพ่ Tower นั่นแหละ มันเจ็บตรงที่เหมือนกับหัวใจหรือบ้านหลังเนี้ยมันพังแล้วอะมันเจ็บตรงที่เขาเอาหัวใจของเราเนี่ยไปย่ำยีอะนี่เหรอคนที่เรียกว่าความรักนี่เหรอคนที่เรียกว่ารักกันนี่เหรอคนที่เรียกเหมือนกับต้องการให้เรากลับไปแต่ไม่เคยที่จะรักษาเราเลยอะ ไพ่ Tower ใบนี้ก็เลยเหมือนกับชาวราศีท่านเหมือนกับหัวใจของคุณมันแหลกสลายเหมือนกับก้อนหินก้อนนี้ แม้กระทั่งก้อนหินเนี่ยมันยังร้องไห้มันยังสิ้นใจมันยังแตกสลายเลยอะหัวใจของชาวราศีธนูก็เหมือนกันแหละ ก็จะบอกคนที่รักว่าเหมือนกับที่เราดีเขามานานแสนนานเนี่ยพอคิดว่าสักวันหนึ่งจะไปต่อด้วยกันอย่างมีความสุขหรือคิดว่าสักวันหนึ่งจะเปลี่ยนเปลี่ยนมาแลเหลียวเปลี่ยนมาเห็นใจกันบ้างเปลี่ยนมารักกันบ้างอะแต่เหมือนกับต่อให้ทำดีแค่ไหนถ้าคนไม่รักกันเนี่ยสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะ ไพ่ Tower ใบนี้ก็เลยบอกชาวราศีท่านว่าเหมือนกับคุณเป็นก้อนหินสิ้นใจอะเหมือนหัวใจเราแตกสลายเหมือนก้อนหินมันก็แตกสลายเหมือนกันอยากจะเปลี่ยนใจให้เขาเนี่ยรักเราอยากจะเปลี่ยนใจเขาเนี่ย ให้เขาเข้าใจเราอะ ฉันไพ่ใบนี้ของทำนายแบบนี้ถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปไม่เกินหกเดือนนะคุณอาจจะส่งคลิปนี้ไปหาเขาไปบอกเขาว่าเหมือนก้อนหินที่มันสิ้นใจอะว่าเรารักเขาสุดหัวใจถ้าเกิดเขาจากเราไปถ้าเกิดเราเลิกกันไปเนี่ยมันก็เหมือนกับหัวใจเราก็แตกสลายนะครับก้อนหินก็แตกสลายเช่นกันน่ะเพราะเราเห็นเขามีค่าเราอยากจะรักเขาอยากให้เขาเข้าใจแค่นั้นแหละอยากให้เขาได้ยินเสียงหัวใจว่าสิ่งที่เราทำลงไปเนี่ยก็แค่ความรักก็แค่รักเขานั่นแหละอยากให้เขาเนี่ยรักเราบ้างหรือสนใจหรือเห็นเราค่าเราบ้างไม่ใช่กลับมาเป็นไพ่สิบเหรียญ ทำร้ายเราสุดท้ายกลับมาเป็นคนดีนาทีสุดท้ายเสมอเลยอะนะครับเช่นไพ่ใบนี้ก็เลยทำนายว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเกินสิบเดือนนะครับหรือเกินหนึ่งปีเนี่ยไพ่ Empress ใบนี้หมายความว่าคุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ตัดสินใจเดินออกมาเพราะเหมือนกับ Empress เดินจากไปเพราะเหมือนกับตอนที่มันจะพังไปมากกว่านี้ก่อนที่บ้านหลังนี้มันจะไม่เป็นบ้านอีกก่อนที่จะไม่หลงเหลือความรักอีกต่อไปอ่ะก็เลยขอเลือกเดินจากไปหรืออาจจะเหมือนกับไพ่ Empress อะยอมเจ็บยอมเสียใจเพื่อคนที่เรารักเนี่ยไปเจอทางที่เขาต้องการไปเจอทางที่เขาเลือกเห็นไหมครับ ไปเจอทางที่เขาเหมือนกับอยากจะไปอะสุดท้ายไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับ Empress อะครับ บอกชาวราศีทุกท่านว่าเหมือนกับสุดท้ายคุณก็เลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้วถามว่าเราอยากจะเลือกเขาไหมอยากจะเลือกอยากให้เลือกเขาเนี่ยให้เขาอยู่กับเราอยากให้เขากลับมารักเราอยากให้เขาแต่งงานกับเราหรืออยู่เคียงข้างกับเราหรือเป็นแบบเดิมที่เราเคยรักกันน่ะ แต่ไพ่ Empress ใบนี้สุดท้ายบอกคุณว่าเหมือนเราเลือกให้เขาไม่ไปไม่ได้อะเหมือนเราเลือกอะไรไม่ได้เลยอะ ไพ่ Empress ใบนี้ก็เลยเหมือนกับเรารักเขานะแต่เหมือนกับสุดท้ายก็ต้องยอมสุดท้ายก็เลือกให้เขาไม่ไปจากเราได้หรือเปล่า Empress ใบนี้หมายความว่าคุณเหมือนกับคนที่อาจจะบอกเขาว่าเราเลือกอะไรได้ไหมเลือกให้เขาเห็นคุณค่าเลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่าเลือกให้กลับมารักกันกลับมาแต่งงานกันกลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมได้หรือเปล่า หากบอกเขาว่าเจ็บเสียใจ Tower หัวใจเราแตกสลายขนาดนี้ เธอจะเลือกฉันเป็นตัวจริงอยู่ไหมเธอยังรักฉันที่ฉันเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่า ไพ่ Empress ใบนี้เป็นเสมือนกับความรักที่ราศีทุกท่านเนี่ยเคยรักกันไปที่มันเป็นครอบครัวกันเคยมีลูกกันก็มีนะครับใครหลายคนเป็นแบบนั้นเลยหรือแต่งงานสร้างครอบครัวกันมาแต่พอเขาไปเจอทางที่ดีกว่าหรือเขาไปเจอคนที่เขาต้องการเนี่ยเขากลับลืมเราหรือตัดสินใจที่จะบอกเลิกบอกลาเพื่อไปเลือกอีกคนนึงมากกว่าแต่ปล่อยให้เรานั่งอยู่แบบเนี้ยปล่อยให้เราเจ็บแบบเนี้ยปล่อยให้เรานั่งรอแบบเนี้ยแต่เลือกอะไรไม่ได้เลยอะ ไปจากเขาก็ไปไม่ได้นะครับให้อยู่กับเขาก็กลับไปหาเขาไม่ได้ มันก็เลยเหมือนกับสุดท้ายเราก็เลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้ว นะครับเลือกเขาไม่ไปจากเราก็ไม่ได้หรือเปล่าล่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้หมายความว่าแค่อยากบอกเขารู้แค่นั้นเองว่ายังรักอยู่นะยังอยากจะเลือกเธออยู่นะอยากให้เลือกให้เธอกลับมารักกันได้หรือเปล่า นะครับแต่สุดท้ายก็เลือกอะไรไม่ได้ไงครับ ก็เลยอาจจะเป็นการส่งคลิปนี้ไปบอกเขานะครับว่าเราเลือกอะไรไม่ได้เลือกได้ไหม หรือถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเกินสิบเดือนหรือหนึ่งปีเนี่ยไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับ Empress อะ มันคือการยอมเพราะรักการยอมให้ใครสักคนหนึ่งไปเนี่ยเพื่อเหมือนกับ Empress อะปล่อยเขาไปนะครับเพื่อให้เขาเจอสิ่งที่เขาต้องการอย่างน้อยเราก็ทำดีที่สุดแล้วอย่างน้อยเราก็รักเขาครั้งหนึ่งเคยแต่งงานกันครั้งหนึ่งเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาครั้งหนึ่งเคยร่วมเดินทางกันมา มันก็ดีแค่ไหนแล้วนั่นเอง เหมือนคุณไพ่ Magician เข้ามาบอกว่าเราทำทุกวิถีทางแล้วจนตัวเองมันเจ็บจนพังไปหมดทั้งใจแล้วอะ พังและเจ็บปวดทั้งใจแล้วนั่นเองนั่นแหละหรือเจ็บจนพอแล้วพอสักที เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูในเดือนสิงหาคมแล้วก็การแนะนำนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมาคือ The Star เข้ามาครับ เหมือนตอนนี้คุณยังมีความหวังอยู่นะว่าเดือนสิงหาคมเนี่ยจะกลับมาเห็นเงาของกันและกันจะกลับมาคืนดีจะกลับมาให้โอกาสกันจะกลับมาฟื้นฟูรักษาความสัมพันธ์ที่เคยแย่ๆเคยทิ้งกันไปเคยทำร้ายกันไป หรือเหมือนกับมันเจ็บตรงที่เขาทำร้ายหัวใจเราเอาหัวใจของเราไปย่ำยีนั่นแหละ ก็เลยใบไพ่ใบนี้หมายความว่า The Star คือโอกาสสุดท้ายของเขาแล้ว คุณอาจจะให้โอกาสเขาจนถึงธันวาคมปีนี้หรือปีนี้เป็นปีสุดท้ายแล้ว ที่เขาจะกลับมาหาเราอะ The Star ที่นี่หมายความว่าชาวราศีธนูในช่วงนี้เป็นดวงแห่งการที่เหมือนกับเริ่มมีความหวัง เริ่มออกมาเริ่มหลุดพ้น เริ่มมีความสุขเริ่มมีเสน่ห์เริ่มอยู่คนเดียวเริ่มออกมาเหมือนกับเข้าใจความรักมากขึ้นเริ่มนิ่งมากขึ้นเริ่มเจ็บจนหัวใจเราชาไปทั้งใจอ่ะก็เลยกลายเป็นนิ่งออกไปเลยออกมาแบบนิ่งๆออกมาแบบเงียบๆออกมาเหมือนกับ เห็นคุณค่าตัวเองรักษาตัวเอง ออกมาอยู่กับตัวเองออกมาเห็นคุณค่าตัวเองแค่นั้นแหละ เพราะอยู่ตรงไหนแล้วไม่มีค่าก็เลยออกมานั่นเองครับ พอไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าคิงถือดาบครับ ทำนายเดือนสิงหาคมว่าคนรักของชาวราศีธนูท่านที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยเขาเองก็ถ้าเกิดคุณจากเขาไป เขาทำร้ายคุณไปก็จริงนะแต่สภาพเขาเองก็เจ็บสภาพเขาเองก็ย่ำแย่เขาก็จะลำบากที่ไม่มีคุณเช่นกัน ก็เลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีหลายๆท่านเนี่ยมีการแอบมองแอบส่องคุณด้วยนะเขารู้ว่าเขาสามารถกลับมาหาคุณได้แต่พอคุณนิ่งพอคุณหายไป พอคุณเจ็บแล้วเดินออกมาเนี่ยเขาเองก็เดือดร้อนนะเขาเองก็เจ็บเหมือนกันนะเขาเห็นคุณนิ่งเขาเห็นคุณไม่สนใจเขาเห็นคุณจะเดินจากไปเนี่ยหรือเห็นคุณว่าหยุดแล้วเนี่ยหรือเห็นคุณเจ็บจนพอเนี่ยเขาก็เจ็บนะที่ต้องสูญเสียคุณไปอ่ะเพราะไพ่คิงถือดาบหมายความว่าคุณอาจจะเป็นสหายร่วมรบ คนที่ผ่านอุปสรรคคนที่คอยช่วยเหลือเขามาตลอดอาจจะมีการ support เรื่องเงินคอยดูแลคอยห่วงใยเขาเรื่องงานด้วยเรื่องชีวิตเขาต้องหลายอย่างด้วยแหละ พอไม่มีคุณเขาก็อาจจะเจ็บนะครับอาจจะสูญเสียอาจจะโกรธไม่พอใจที่คุณจะเดินจากไปแต่ตอนที่คุณอยู่เนี่ยเขาอาจจะทำร้ายคุณหนักมากเลยอะคนคนนี้คิงถือดาบเข้ามา อาจจะเย็นชากับเราอาจจะใจร้ายกับเราจังทั้งที่เรารักเขาดีกับเขาแค่ต้องการให้เขาเข้าใจบ้างได้ยินเสียงหัวใจเราบ้าง นะครับไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Six of Pentacles ครับหรือไพ่หกเหรียญ อันนี้คือไพ่ของการแนะนำนะครับแนะนำชาวราศีทุกท่านว่าถ้าเกิดคุณอยากจะลองใครสักคนหนึ่งหรือถ้าเกิดจะจะรักใครสักคนหนึ่งอยู่เนี่ย ไพ่หกเหรียญใบนี้แนะนำว่าอาจจะเป็นไพ่หกเหรียญนะอาจจะต้องลองทำสิ่งสุดท้ายกับเขารู้แล้วอาจจะต้องให้ไปเทใจไปหมดทั้งใจเลยอะถ้าเกิดหลงเหลืออะไรอยู่ที่จะบอกเขาหรือหลงเหลืออะไรที่อยากจะทำให้เขาเนี่ย ทำเถอะครับในเดือนสิงหาคมทำเถอะครับจนถึงสิ้นปีนี้ จนกว่าจะเหมือนกับทำจนหมดความรู้สึกทำจนเหมือนกับไม่เหลืออะไรอีกต่อไปไม่เหลือเหตุผลอีกต่อไปแล้วอะนะครับทำจนเหมือนกับทุกวิถีทางแล้วจนไม่รู้ต้องทำยังไงแล้วอะ เพราะฉะนั้นไพ่เด็กหกเหรียญนะครับ Six of Pentacles ใบนี้ ทำให้เขาเห็นคุณค่าทำให้เขาเหมือนกับไม่ต้องไปคาดหวังอะไรอะทำให้เขามีความสุขทำให้เขาดีไปเลยสุดท้ายเราออกมาเนี่ยจะไม่ได้ต้องหลงเหลือที่จะต้องเหตุกลับไปอีก ไม่ต้องกลับไปเสียดายต้องต้องกลับไปอะไรอีกเพราะหกเหรียญหมายความว่าความรู้สึกที่คุณทำดีสุดแล้วอะ ก็เลยทำนายว่าถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเกินหกเดือนเกินหนึ่งปีเนี่ยดวงคุณมีความรักเข้ามานะครับมีเสน่ห์มีคนเข้ามาให้คุยเข้ามาให้เลือกเข้ามาเห็นคุณค่าคุณ แต่คุณเหมือนคนคนนึงที่เกิดรักใครไปแล้วเนี่ยต้องรอให้ผ่านความเจ็บปวดผ่านความเสียใจไปก่อนนะถึงจะเริ่มต้นความรักใหม่ได้ แต่ไพ่ Empress ใบนี้หมายความว่าดวงคุณเป็นคนที่เหมือนกับมีครอบครัวเหมาะสมที่จะเป็นแม่ของลูกพ่อของลูกเป็นคนรักที่อบอุ่นเป็นคนรักที่จริงใจอ่ะหัวใจของคุณมีค่ามากกว่าที่ถูกทำลายไปและไม่สามารถรักใครได้อีก นะครับก็เลยออกมาเพื่อเหมือนกับรักษาใจ เห็นคุณค่าตัวเองเพื่อที่จะเหมือนกับไปเจอความรักที่ดีกว่าเหมาะสมกว่า อยากจะมีเราในชีวิตเห็นเรามีคุณค่ามากกว่า ที่จะเสียเราไปที่ทำร้ายเราอยู่แบบนี้นะครับ ไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาว่า Page of Pentacles นะครับหรือเด็กถือเหรียญ บทสรุปความรักของชาวราศีธนูก็คือเหมือนกับ คุณทำเต็มที่แล้ว คุณพยายามทำสิ่งที่ดีมาตลอดแล้วนะ เด็กถือเหรียญใบนี้ก็เหมือนกับคุณให้จนไม่เหลืออะไรแล้วแหละ นะครับ เพราะฉะนั้นเด็กถือเหรียญทำนายแบบนี้ว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ พยายามทำให้มันดีแล้วอะแต่สุดท้ายเราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากการยอมปล่อยใครสักคนหนึ่งไป ไปอยู่ในที่ของเขา แต่เด็กถือเหรียญหมายความว่าการกลับมารักตัวเอง กลับมาเห็นคุณค่าตัวเอง แล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆเนี่ยมีคนมากมายหลายคนมาบริจาคเงินให้คุณมาให้คุณค่ามาชอบคุณที่คุณเล่นดนตรีอะชอบคำพูดคุณชอบนิสัยของคุณ ชอบความรู้ความสามารถของคุณชอบตัวตนที่คุณเป็นนั่นแหละ อยู่กับคนที่เขาให้เงินเรา support เรารักเราเห็นเรามีคุณค่า ดีกว่าอยู่กับคนที่เขาเหมือนกับ สิบดาบ เป็นคนดีในที่สุดท้ายอะนะครับ หรือกลับมาเห็นคุณค่าในวันที่เราร้องไห้ไปแล้วเสียใจไปแล้ว หรืออยู่กับคนที่เขาเหมือนกับมักจะทำร้ายเราจนหัวใจของเราเนี่ย ไม่เหลือที่ว่างเขาทำร้ายอีกสักกี่แผลแล้วอะไพ่ใบสุดท้ายก็เลยเป็นไพ่ oracle แนะนำชาวราศีธนูท่านว่า Clock Time ไพ่ใบนี้บอกให้คุณเนี่ยใช้เวลาให้เต็มที่ไปเลย พยายามให้เวลากับมันมากที่สุดในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในเดือนสิงหาคมนะครับ เป็นต้นไปเลย ในเดือนนี้คือไพ่ของการที่พยายามใช้เวลาให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปช้าๆไม่ต้องเร่งรีบ เพราะถ้าเกิดเรารีบตัดสินใจอะไรที่มันด่วนเกินไป หรือทิ้งเขาเกินไป เดี๋ยวคุณก็กลับไปใจอ่อน กลับไปช่วยเหลือกลับไปรักเขากลับไปแคร์เขากลับไปเชื่อเขาอีก แต่คุณให้เขาไปหมดเลยนะ และให้เวลาคือคำตอบค่อยๆออกมานะครับ ค่อยๆหลุดพ้นค่อยๆให้เวลาเนี่ย มันเยียวยาทุกอย่าง มันหลุดพ้นออกมาเองตามวันเวลาของมันเนี่ย คุณจะเหมือนกับผ่านเวลาอันนี้ไปได้ ผ่านช่วงเวลาที่มันแย่ๆไปได้เองครับ ใครที่ร้องไห้อยู่ก็เช่นกัน หรืออกหักอยู่ก็เช่นกันนะครับ ให้เวลามันผ่านพัดไปนั่นแหละ ก็ขอบคุณชาวราศีธนูทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ